ยาวแล้วกันคลิปสั้นๆในการเป็นเรื่องมอเรื่องเล่าประวัติ ต่างๆอันนี้จะเล่าถึงประวัติของพระพุทธเจ้าแล้วกันนะ เผื่อบางคนไม่รู้นะ ประวัติของพระพุทธเจ้านะเพื่อนนะ ประวัติของพระพุทธเจ้า พระประวัติของพระพุทธเจ้า ในศาสนาพุทธนะ พระโคตมะพุทธเจ้าหรือพระสักยมุนีมีพระนามเดิมว่า สิทธัตถะ โคตมะนะ ประสูติณวันศุกร์ขึ้น15 ค่ำเดือน 6 ปีจอ กองพุทธศักราช 80 ปีณสวนลุมพินีวันแคว้นกบิลพัส ปัจจุบันคือตำบลลุมมิเดประเทศเนปาลนะ ทรงเป็นพระโอรส <coughs> ทรงเป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ กษัตริย์ ผู้ครองกรุงกบิลพัส กับพระนางสิริมหามายา พระราชธิดาของกษัตริย์โกริยะวงศ์แห่งกรุงเทวทหะ แคว้นโกริยะนะ พระประวัติโดยละเอียดแบ่งออกได้เป็น3ช่วงนะ 1. ช่วงก่อนตรัสรู้ ประสูติทรงประสูติโดยไม่ต้องทรงตัดพระสะดือเนาะ พระองค์ทรงเดินได้7ก้าวและตรัสว่าเราเกิดมาเพื่อเป็นผู้ประเสริฐสุดในโลกนี้ ทรงใช้ชีวิตในวัง พระองค์ทรงใช้ชีวิตในวังอย่างสุขสบายมีพระโอรส พระนามว่าราหุลนะ มีบุตรชายชื่อว่าราหุล ทรงออกผนวดเมื่อพระองค์มีพระชนมายุ 29 พรรษาทรงได้เห็นเทวดานางฟ้ามนุษย์สัตว์ป่าคนแก่คนป่วย คนตายเนาะเกิดความเบื่อหน่ายในโลก จึงตัดสินใจออกผนวด ทรงบำเพ็ญเพียรพระองค์ทรงออกบวชและสาะแสวงหาทางพ้นทุกข์ โดยศึกษากับสำนักอาจารย์ต่างๆทรงตรัสรู้เมื่อพระองค์มีพระชนมายุ 35 พรรษาทรงนั่งสมาธิใต้ต้นโพธิ์ณเมืองพุทธคยาแคว้น มคธปัจจุบันคือรัฐพิหารประเทศอินเดีย และได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณกลายเป็นพระพุทธเจ้า ช่วงที่2เนาะ ช่วงตรัสรู้นะ ทรงแสดงปฐมเทศนาพระองค์ทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ทั้ง5คน ปัจจุบันเมืองสารฐานคือประเทศอินเดียนะ ทรงโปรดสัตว์พระองค์ทรงเดินทางไปโปรดสัตว์ตามแคว้นต่างๆทรงตั้งสงฆ์พระองค์ทรงบวชให้กับพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นพระภิกษุองค์แรกรูปแรกและมีพระภิกษุสงฆ์ตามมาอีกมากมาย ทรงมีพระสาวก พระองค์มีสาวกมากมายเช่นพระอานนท์พระโมคคัลลานะพระสารีบุตร 3ช่วงที่3นะช่วงหลังตรัสรู้ ทรงจำพรรษาพระองค์ทรงจำพรรษาตามแคว้นต่างๆทรงพระปรินิพพานเมื่อพระองค์มีพระชนมายุ 80 พรรษาทรงประชวรหนักและเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานณเมืองกุสินาราแคว้นมัลละ ปัจจุบันคือเมืองกุสินารา รัฐ อุตตรประเทศประเทศอินเดียนะ พระพุทธเจ้าทรงเป็นศาสดาของพระพุทธศาสนาทรงสอนให้พ้นทุกข์โดยการปฏิบัติตาม มัชฌิมาปฏิปทาทรงมีพระเมตตาพระกรุณาทรงเสียสละเพื่อสรรพสัตว์ พระพุทธศาสนาได้เผยแพร่ไปทั่วโลกมีผู้คนนับถือเป็นจำนวนมากจนถึงปัจจุบันนะครับเพื่อน เนี่ยนะก็เป็นเรื่องเล่าที่เราจะ ทำพยายามทำคลิปทุกวันแล้วกันจะเห็นหน้าผมบ่อยๆตรงนี้นะ ในชีวิตช่องฟ้านี่แหละจะเห็นหน้าผมบ่อยแล้วแหละผมก็จะทำเรื่องเล่าหาเรื่องเล่าต่างๆโดยเฉพาะเรื่องของศาสนานะครับเอามาพูดมามัวกับเพื่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเจอกันใหม่เพื่อน เจริญธรรมสำนึกดี